สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง วันนี้ทิพย์พร้อมด้วยทีมงานมาที่บ่ฮู้ว่าบ้านหยังเนาะคำสีดาหรือว่าปลาดอนปลาไหลก็บ่ฮู้ทางเขาทาดโคตรวันนี้เป็นงานดองของเบาหนึ่งพี่น้องยังจือเบาหนึ่งบ่ทิพย์กับเบาหนึ่งหาเจอกันตั้งแต่
เอิ้น
ตั้งแต่สองพันสิบเอ็ดผู้ประจักษ์วันนี้เป็นงานดองเพิ่นแล้วก็ทีมงานน้องชายอ่ะมาลินดนตรีเนาะ ซองเบาหนึ่งบ่ได้พากให้บ่เดี๋ยวต้องไปหาซองกับเพิ่นก่อนเพิ่นถ่ายรูปส่ง
ยังเมื่อยังเมื่อเฮือนแต่เช้า
อ๋อเพิ่นบ่ทันได้มาบ่
ยัง
โอ้คิดว่ายานมาบ่ทันเดี๋ยวไปเอาซองก่อน
เดี๋ยวกลับใส่ก็ได้ เขานั่งโต๊ะท่า เชิญนั่งโต๊ะนั่งตั้งท่า
โดย เพิ่นถ่ายรูปส่งไปให้มาเอาซองอยู่พี่ว่าซั่นไป
โดยโดย โดยโดยแม่นแหละ
โอ้ยยังบ่ทันได้มาเนาะ
อ่ะไป
เฮ็ดยังล่ะบัดนี้
ลูกสาวบ่
ลาน
ล่าง
เด้พอเพิ่นน่ะผู้ตีกลม
หลาน เป็นลูกตุ้ยชอน
ขออภัยพี่น้องไมค์บ่ดัง คือตอนนี้หั้นทิพย์ก็มาฮอดในงานแล้ว ขับรถฟ้าวมาเอาแท้เอาว่า บ่าวหนึ่งหั้นเพิ่นส่งบัตรเชิญให้ทิพย์ทาง Facebook เนาะ บ่ได้เอาซองมาให้ ทิพย์ก็เลยบ่ทันได้มีซองมาเทื่อ ตอนนี้เจ้าบ่าวก็บ่ได้อยู่งานเด้อพี่น้อง เพิ่นยังออกไปรับเจ้าสาว เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่าสิออกไปรับเจ้าสาวประมาณเจ็ดโมงเช้า แล้วก็เพิ่นสิแห่เจ้าสาวมาฮอดเรือนก็ประมาณแปดโมง ทิพย์หั้นออกจากบ้านมาก็ประมาณเจ็ดโมงห้าสิบสองนาที ฟ้าวขับรถเอาแท้เอาว่ามา ปกติหั้นสิออกมาทางใหญ่ก็สิออกมาทางหลักสามสิบห้าแล้วจั่งขี่ทางเลขสิบสามใต้ลงไปจึงฮอดเรือนบ่าวหนึ่ง แต่มื้อนี้หั้นฟ้าวแรงย้านมาบ่ทันงานก็ใช้แผนที่ลัดมาทางลัด ทางก็ผ่านป่าผ่านดงมา หมากหินแดงไง ปะโธ่ ขับรถบ่ไวๆพี่น้องย้านมาบ่ทันงาน ย้านมาบ่ทันตอนแห่เขย แต่ว่ามาฮอดแล้วก็เจ้าบ่าวยังบ่ทันได้มาเทื่อ มาฮอดแล้วเพิ่นก็เชิญให้เขามานั่งตั่ง มื้อนี้ทิพย์ก็กลายเป็นแม่ลูกอ่อนจำเป็นหนึ่งวัน เพราะว่าน้องสาวหั้นเพิ่นสิไปดองแล้วเพิ่นก็สิไปสวน ส่วนแม่นิสาก็พอดีว่าคาเวียกอยู่เรือนแหน่ แล้วก็เพิ่นก็สิไปงานดองคือกัน แม่น้องนิวก็เลยว่าฝากเด็กๆไปหาพ่อแหน่ให้พ่อเพิ่นดูแล เพราะว่าพ่อเพิ่นก็มานำวงดนตรีเด้ มื้อนี้น้องชายมาเสพดนตรีอยู่เรือนบ่าวหนึ่ง คือบ่าวหนึ่งอะเพิ่นจ้างวงน้องชายมามื้อนี้ น้องชายเพิ่นก็มีงานวันเว้นวัน วันเว้นวันช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นเดือนที่ว่ามีคนแต่งงานหลาย
นี่พี่น้องนักห้องเฮาก็แต่งตัวแล้ว
สวัสดี
เอองามได้เนาะ
แต่งตัว
โอ้งามเนาะ
แต่งตัวแล้วพี่น้อง
เออ
แต่ว่ายังบ่ทันนุ่งสิ้น
ยังไม่ได้ลูกชิ้น
แต่งตัวแล้ว
เออเออ
บ้านผู้สาวขึ้นใหม่เลยเนาะ
เอ ลงดูแต่รถจะเราที่ไทยหูไว้
ค่ะอนากรเอ้าบ่จือ <laughs> ข่อยบ่จือเจ้า เจ้าเอาซองข่อยไว้ใส่
เดี๋ยวข่อยเอาซองมาให้เด้อแป๊บหนึงเด้อ
เออแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์แน่
โดยโดย โดย
เป็นจังได๋ได้แต่งงานแล้ว
ครับความรู้สึกดีเนาะเจ้าดีดีดีใจหลายเจ้า
รู้สึกดี ดีใจหลายเนาะ
โอ้ยดีใจโดยแม่นดีใจหลาย
นี่เจ้าบ่าวเด้อพี่น้องป้าเฮาบ่เจอกัน
ขอบขอบใจเด้อ เอฟ ซี สาวทิพย์เด้อเจ้าบ่าวคือที่จำได้อยู่ติเนาะเบาหนึ่งเบาหนึ่ง
เด้อ
Channel ว่าจะสองเก่าสองเดิม
แต่ก่อนเเป็นหยังกับ เอ็กซ์ วัน เนาะ
แม่นแต่ก่อนเป็น เอ็กซ์ วัน แต่ปัจจุบันมาเป็นอ่าเบาหนึ่ง
เอ็กซ์ วัน Channel
Channel แล้วก็ต่อปัจปัจจุบันเนี่ยคือวันบ่ว่างก็วันทำงานเด้อพี่น้องเด้อส่อง
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
ฝากพี่ฝากน้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่แต่ว่าแฟนบ่เปลี่ยนเด้อ <laughs> คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ยังว่า ยังว่าถามมานึงว่าแต่งกับผู้ใหม่อีกบ่หรือจังไดเพิ่นว่าตั้งเทื่อก่อนหันงานสู่ขอบ่
แม่นแม่นสู่ขอเนี่ย
อันนี้จังแม่นงานแต่งเนาะ
อันนี้แม่นงานแต่งเด้อแม่นละ
อ๋อเพราะว่าตั้งแต่นั้นก็บ่เห็นอัปเดตเรื่องแฟนอีกเลย ก็เลยว่าเอ๊ะเลิกกันบ่หรือจังได
แม่นแม่น เพราะว่า เคยเข้าวิดีโอแต่ว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นสิอายนะเจ้าอายอายเพิ่นอายนะแต่กับคนเก่าคนเก่าเด้อบ่แม่นคนใหม่
อ๋อ คนเก่าเด้อ
คนเก่าพี่น้อง
คนเก่าเนาะตอนนี้เพิ่นบ่หนึ่งค่ะไปแห่ไปแห่ไผ่มามาเฮือนเนาะ
เพิ่น แม่นล่ะแม่นล่ะเจ้า
อ๋อ อ่าโอเคเนี่ยตอนนี้ไผ่มาแล้วเนาะ
โดยโดยขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบคุณนะครับผม
อ่ะพี่เนาะเจ้าสาวเออฮัลโหลอ่ะสบายดีคนนี้เจ้าสาวเนาะงามแห้งเจ้าสาว <laughs> เห็นตั้งแต่ตอนงานงานสู่ขอตะกี้มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษของเฮาเฮารู้สึกจังไดมื้อนี้
รู้สึกดีใจเลยเนาะ
ดีใจเนาะ
แม่น
อ๋ออ่ะตอนนี้แห่ไผ่มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง โอ้ต้องผ่านนี่
มีมีประตูเดียวเพิ่นง่ายๆ
ปล่อยปล่อยได้แล้วบ่เจ้าบ่ปล่อยก่อนให้เจ้าได
<laughs>
เจ้าเจ้าบ่ปล่อยก่อนเถอะ
เดี๋ยวจะสติป
บ่รับบ่ได้ได
ตัดสินใจพาไปสู่ขอถ้าอยากเป็นเคยให้บังเกินในแดนบอก
ว่า
สาวเหัวใจเหตุเขาหักเจ้าและย้อนน้องเสือความเมา
ເພິ່ນໃຫ້ ເພິ່ນแห่ไผ่มาเฮือนเนาะ มาฮอดแล้วต้องให้เจ้าสาวนุ่งซิ่นเนาะ มาฮอดแล้วให้เจ้าสาวนุ่งซิ่น
ແນວມາແລ້ວ ຂອງພີ່ຈະຄ່ອຍເຄີຍ ຕ້ອງຮັບລູກແພ ສິ້ນຜືນໜຶ່ງແພວາໜຶ່ງ.
ໂດຍ ນຸ່ງซิ่นแล้วก็
ແລ້ວ
ໃສ່
ມາໄລ່ຮັບເອົາແລ້ວ. ເອີ ແຕ່ລະຊິໂຕມາບອກແຕ່ລະບໍ່ຈັກແຕ່ບ້ານ ເຈົ້າບໍ່ເຄີຍເອົາລູກໃພ້ບໍ່? ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອ. ແພວາໜຶ່ງ ນຸ່ງເອົາລູກໃພ້ ແມ່ນ ໂຕນັ້ນແມ່ພາກ ເຈົ້າກໍບໍ່ບອກແຕ່ແຕ່ຈັກກໍຕ້ອງແຕ່ກັບເອົາໃຫ້ເຊັນເຊັນເຄີຍ.
ເຮຍເຮຍ. ຕອນນີ້ກໍแห่ไผ่เข้ามาเฮือนแล้ว ก็เข้าพาขวัญแล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เพิ่นเตรียมไว้ส่งมา ຄືຊິແມ່ນไผ่มาส่งย่าปู่ย่า
ຈັບຕໍ່ກັນກໍໄດ້ເດີ. ມື້ນີ້ແຫຼະ ມື້ເຂົາຈະຊອບປະກອບເພິ່ນງາມ ມີດອກໄມ້ ມີດອກໄມ້ ທູບທຽນແລະມາລາ ຂອງກິນມີທຸກເຍືອງ ເຄື່ອງກິນມີທຸກແນວ ມີເຂົ້າຕົ້ມເຕັມຕີມຕາດ ມີເຂົ້າປາດເຕັມພາຂວັນ ມີໝູມັນແລະໄກ່ຕົ້ມ ໄກ່ຜູ້ໂອກໂຕສົ່ງຍົກຍຸງເພິ່ນກໍໄດ້ມາແລ້ວ ໄກ່ຜູ້ສູງໂຕທະຫານເພິ່ນກໍໄດ້ມາແລ້ວ ໄກ່ຜູ້ປານໂຕໂທນົກກະຊຸມເພິ່ນກໍໄດ້ມາແລ້ວ ໄກ່ຜູ້ແດງຂາເຫຼືອງອ່ອຍຫອຍເພິ່ນກໍໄດ້ມາແລ້ວ ໄກ່ຜູ້ນ້ອຍຂັນນ້ອຍຂວັນມາເພິ່ນກໍໄດ້ມາແລ້ວ ມີທັງສຸລາເຫຼົ້າຂອງເມົາບາລັນ ມາແລ້ວເຫຼົ້າກິນແລ້ວແຫ່ງເມົາ ຈຶ່ງໄດ້ຍໍມາໃຫ້ພໍ່ແມ່ເຖົ້າແກ່ຍາຕິພີ່ນ້ອງ ທາງຊ່ອງກ້ຳຊ່ອງພາຍ ຮັບໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຮີດຄອງປະເພນີລາວເຮົາ ໃຫ້ລູກຫຼານເປັນຜົວດຽວເມຍດຽວທຸກຄົນດ້ວຍເຖີນ. ເອົາ ສາ ສາ
ໄດ້ຍິນຈານສີເວົ້າວ່າ ລູກເຂີຍນີ້ວ່າພໍ່ເຖົ້າວ່າຊັ້ນ ພໍ່ເຖົ້າເວົ້າສອງຄຳ ລູກເຂີຍໄດ້ຫ້າ
ຕົວນັ້ນແລ້ວ
ກໍນີ້ລະກໍຜູກແຂນໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານນີ້ ມອບນີ້ລະຜູກໃຫ້ກ່ອນ.
ເອີ ເອົາ ເອົາມາ ມາ ພາຜູກແຂນມາ.
ເນາະ ດີເນາະ.
มาเออเอาทำลงเออหายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้เอาง่ายขึ้นดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าอายุวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาฝ่ายผู้แค้นชุนนี้เออใช่ก็ใช่เป๊ะนี่เออ
เข่าเด้มาได้เข่ามีบ่เข่าบ่
ฝ่ายผู้แค้นชุนนี้ผูกให้เจ้าเออเจ้าสร้างครอบครัวใหม่เออให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งให้มีอายุยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อให้เป็นผัวเดียวเมียเดียวเด้อลูกหลานเด้อเออเออพ่อแม่เฒ่าแก่ทั้งสองกำสองฝ่ายได้เฮ็ดตามฮีตตามคองประเพณีลาวเฮาเออแล้วก็ผูกแขนให้เจ้าให้เจ้าเป็นผัวเดียวเมียเดียวให้มีอายุมันยืนเด้อมันยืนมันยืนเป็นความเว้ากันมันเว้าไปหลายมันก็มันก็มันก็ลงน้ำนี่เด้มันเออบ่เป็นหยังดอกตามฮีตของประเพณีเออให้เพิ่นผูกเอาเออเออ
เอาเมียเป็นเฮือนเป็นชานได้บัดนี้ได้ผัวเดียวเมียเดียวไอ้ชูห่างชูมีไปหาเงินหาคำให้ร่ำให้รวยชาให้เงินให้ทอง
เออ ไม่หยังจะกินหยังเฮ้ย กินขนมบ่เออขนมก็เอาออกไปเลยแหละ
คนจะให้คนไปเวียน
บอกกับเจ้าไว้ว่าโต๊ะเขาตั้ง
อะไรบ่ซื้อไปแบบหนึ่งบ่ว่านี่ไปแบบหนึ่งเอ็น
เดี๋ยวยากกว่าอีพ่อเราบ่อยู่เลยเรามาจากสวรรค์ไปหาอีพ่อนะ
ซอยดองเด้อ
เมียไปหาอีพ่อ
ไปเฮ็ดงานนำกันอยู่ไทยบ่นี่
ผมเมียเพิ่นอยู่
อ๋อ ขอให้เป็นผัวเดียวเมียเดียวผัวแก้วเมียทิพย์เด้อผัวทิพย์เด้อ
ผมไม่เมื่อวานก็นอกพูด
ไปเช้า
ขอให้เจริญเมื่อในหายิ่งขึ้นไปเด้อ
เปลี่ยนมือเจ้าเจ้า
เดี๋ยวโทษเด้อ
เออ <laughs> คนไหนเมียใหม่แล้วก็ตื่นเต้นเนาะ
เออตื่นเต้นเลยโอ้ดีอกดีใจเลยนี่บ่เห็นกันไอ้เฮาบ่เห็นกันบ่แม่นสามปีเนาะสามปี
ตั้งแต่สองพันสิบเอ็ดผูกประจักษ์เนาะแม่นบ่
แม่นแม่นกลับมาสองเทื่อสองพันสิบเอ็ด
เออ
สามปี
ดีใจนำเด้อ ขอให้เป็นผู้สร้างผู้สมผู้หังผู้มี
ยังหลาย
หาเงินหาคำก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจ
ว่าลูกบกตายเลย
ได้เงินหลายๆดีใจนำ
หมอยังกันนี่นะ
วัน
เอาเด้อลูกเอ้ยพ่อผูกแขนทองหอมแขนไว้ให้สมชื่อสมเสียงได้เอ้ขึ้นมาเจ้าก้าวมาเฮือนบ่หรือว่าจะได้นี่นะแน่มันบ่ธรรมดาได้ลูกเอ้ยให้ตั้งมุกตั้งใจได้สิเอามาให้เป็นภาระของพ่อของแม่บ่ได้แต่งที่แต่งของนี่ก็พอแห้งเลยมีอายุวันนุสุขะพละอายุนั่นขอให้ยืนยาวมั่นพันปีความล่วงสัพพทุกข์สัพพโลกสัพพภัยอันตรายทั้งปวงเป็นมะลองจงแจ้งแห้งง่อยคอยหายอุบาทภัยพยาธิหายไกลห่างแสนว่าที่ข้าอยู่โกโหตุสัพพทามบุญจงมาเป็นกำแพงแวดระวังเป็นสัตว์ก้างวันนั้นนั่นแต่พี่พันพุทธพองไกลใสช่องแจ้งอย่ามีเสาเก่าหมองเด้อลูกเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งมันยืนมันยืนมาเอาลูกไผ่อีกบัดนี้ เออเทคมันก็ได้
นั่นลายพรเก่งเนาะ
อ่าเด้อลูกเอ้ยอันนี้ก็ซ้ำว่าปู่ก็แม่นแหละเป็นเรื่องกันกับปู่ตัวนั่นแหละบาดนี้มาแล้วมาสร้างมาสามาพัฒนาได้ลูกเอ้ยบ่แม่นสิมาเป็นแค่โน้นเฮือบ่ได้ได้เออให้ลือชาพากฏแล้วเพิ่นยังขึ้นมายาวเก่ามือเฮือนให้ค้ำให้คุณให้มีอายุวันโนสุขาภาลาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธรรมคันธานุภาเวนะปิฎกตญานุภาเวนะอายุวัตโกวันนุสัพโกโหตุสัพพทามันยืนมันยืนอ้าวสมส่วนกันอยู่หรอกเออคำคูณลูกเอ้ยเบ้ยออกได้บัดนี้มี
จะอยู่กรุงเทพตัวอยู่แถวใด
อยู่พระรามเก้า
พระรามเก้า
ซื้อเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปหา
โอเค เฮ้ยแล้วบ่ แล้วแล้วพี่น้องเพิ่นบ่ได้สูตรเนาะคือสิแม่นเพิ่นน่าจะสูตรหรือว่าสู่ขวัญแล้วตั้งแต่อยู่เฮือนเจ้าสาวบัดมาเฮือนเจ้าบ่าวก็คือว่าเอาไผมาเฮือนเจ้าบ่าวแล้วก็ผูกคอต่อแขนหับขวัญเอาเจ้าสาวแล้วก็แล้วจังซี่ประมาณนี้หั้นนะแล้วเพิ่นก็ให้นุ่งซิ่นเนาะให้นุ่งซิ่นเบี่ยงแพเข้าเฮือนไปตอนนี้เฮาก็แล้วแล้วออกมานั่งท่าอยู่นอก
คอสั่น
ตอนนี้ไผ่กำลังส้มมาปูญาเจ้าโคตรทั้งฝ่ายซ้าย อันนี้เป็นพิธีส้มมาซึ่งผู้ใหญ่เพิ่นก็จะเป็นคนพาเว้าเนาะ
ให้อยู่ดีมีแฮงเจ็บจะได้คงใครมีแล้วจะดีต่อไปเด้อเออให้พ่อแต่เงินแต่คำซื่อๆเลยนี่โอ้ยไปใส่กระยาในไม้เอาไม้ใหญ่โลดมาไม้นี่มันบ่ดัง
<laughs>
เอออ่า
เออไม่อยู่นอกก็มีเด้
เอออ่าเห็นอีตาโคสุกอยู่บ่ทายก็ได้โอ้ยว่าหยอกเด้อเนาะอีตาโคสุกกับคนมักกล้องก็ดอกกันเข้าก็ได้ดีคือกันได้เนาะพี่น้องเนาะเออฟังเสียงเพลงไปนำแล้วฟังเสียงอีตาโคสุกเว้าไปพร้อมเนาะยกเบียร์เย็นๆเนาะเฮ็ดได้มันสิหมดสิเซินนำกันจนฮอดพุ่นแล้วเนาะสี่ห้าโมงแลงพุ่นแล้วเนาะทั้งยังสิเมื่อทางอีตาโคสุกก็ได้กับปกติกับพวกเขาเนาะคันยังมีหมอต่อก็สืบต่อไปอีกจนแขกหนีพุ่นแล้วเนาะเออเอาใจแขกเนาะทั้งปกติกับพวกเขานี่ไงโอ้เนาะหนึ่งสองสาม <laughs> โอ้ถ่ายก็ได้นะเออบอกซ้ำซ่าผลจ้างเต็นไว้อ่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ได้เนาะเอาเดี๋ยวได้มัดสิหมดสิเสิร์นยกยกกันเด้อเนาะอ่าเสือสีขาวเดี๋ยวน้องชายก่อน เออสดไอ้ต่อยสมุยกลางก็ได้เออทั้งสดทั้งสด <laughs> โอ้โฆษณาไปพร้อมได้แต่โฆษกเดี๋ยวอะไร
ใช่บ่อยหอมแก้มฮะ
นะ เอาจะได้กันนะมันสมุนซื่อพี่น้องเลยนะนี่ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เสียหายเจ้าบ่าวหอมแก้มกับเจ้าสาว ฟังเสียงกีตาร์โฆษกนับเด้อ หนึ่ง หนึ่งครึ่งโอ้ยมีครึ่งอยู่เลย สอง สองนิดเออ ยังนิดสองครึ่ง สาม โอ้ สดสดต่อต่อเกิดเป็นงามเนาะวันนี้เปลี่ยนบ่ทันบ่เอาไหมสนะ
หอมไหมหอมไหม
นำไหมเด้อ
ถ่ายบ่ทัน
โอ้ บ่มีเครื่องดอกเนาะนับหนึ่งสองสามโดดบาทนี่เออเอาแบบไปไว้เด้อ
โดนโดนแน่
หนึ่ง สอง สาม
เอ
เออจึงเฮิงแหน่เจ้าก็ได้
อ
เฮ้ยเนาะเจ้าบ่าวจะสอนเด้เนาะ บัดนี้เอาขึ้นนะบัดนี้เนาะให้ทักฝ่ายยิ่งของแก้มฝ่ายซ้ายอันนี้คือแสดงถึงความหมักความแพงความซื่อสัตย์มันคงป้องใส่พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดแสดงมาฮอดเมื่อนี้ก็บ่ได้ธรรมดาได้ เออผ่านหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ นับไปก่อนหนึ่ง สอง สาม เออเรียบร้อยนะบัดนี้เนาะทันจะบอก อ่ะ เออคือสิแล้วจะดอกเนาะเออกระสันบอกว่าอะไรกันใหญ่กันทางเนาะมอบเป็นผลงานอ่าเพลงเนาะให้แก่ครูกับบ่าวสาวก็แล้วกันเส้นนวลจากผู้เฒ่านาทีของพวกเขาก็แล้วกันเส้น
เมื่อท่านตั้งสองไม้ปองเป็นคู่กันแล้วหวังเป็นผัวทิพย์เมียแก้วแน่แล้วเพื่อความสุขสันต์ ขอมอบชีวิตจิตใจไว้ อกเดียวกันต่างก็ศรัทธายึดมั่นใฝ่ฝันถึงวันวิวาห์ พ่อแม่ญาติมิตรช่วยคิดช่วยเติมเสริมสร้างช่วยเป็นภาระทุกอย่างให้สมดังปรารถนา ให้คู่สมลงสมหังสมดังอุลาพ่อแม่เพื่อนทุกคนนาต่างก็มาให้อวยพรใส่ จงของหากให้ยืนยาวมา ชั่ววันแด่เท่าลงไป ทรัพย์สินเงินทองขอจงอย่าน้อยหลั่งไหล แม้เกิดเป็นลูกสร้างให้เลิศด้วยพระนิพพาน ບັດນີ້ທັງສອງສົມປອງເປັນຄູ່ກັນແລ້ວ ໄດ້ເປັນຜົວທິບເມຍແກ້ວ ແນ່ແລ້ວກໍຄວນສຸກສັນ ແມ້ຍາມຫ່າງຄາຜິດໄປອະໄພໃຫ້ກັນ ດວງໃຈສອງຈົ່ງຍຶດໝັ້ນຕໍ່ຄຳຂວັນ ຜົວດຽວເມຍດຽວ ສົ່ງຂອງຮັກໃຫ້ຍືນຍາວມາ ຢ່າແປຜັນ ຊົ່ວວັນແຕ່ເຖົ້າລົງໄປ ຊັບສິນເງິນທອງຂໍຈົ່ງເລື່ອນລອຍຫຼັ່ງໄຫຼ ແມ້ນເກີດເປັນໂລກຍິງຊາຍ ໃຫ້ເລີດດ້ວຍພະນິບພານ ບັດນີ້ທັງສອງສົມປອງເປັນຄູ່ກັນແລ້ວ ໄດ້ເປັນຜົວທິບເມຍແກ້ວ ແນ່ແລ້ວກໍຄວນສຸກສັນ ແມ້ນຍາມຫ່າງຄາຜິດໄປອະໄພໃຫ້ກັນ ດວງໃຈສອງຈົ່ງຍຶດໝັ້ນຕໍ່ຄຳຂວັນ ຜົວດຽວເມຍດຽວ
ວົງດົນຕີນ້ອງຊາຍ ພໍ່ນິຊາຫຼິ້ນຄີບອດ ທີມງານນັກຮ້ອງເພິ່ນກະມີລູກຂອງອ້າຍພອນເປັນທີມງານເພິ່ນ ແລ້ວກໍມີອ້າຍອອຟນັ່ງຢູ່ທາງດ້ານນັ້ນ. ອ່າ ຕອນນີ້ກໍເປັນຮອບເຈົ້າພາບ.
แต่งกับไอ้สานุ่มสาวนาที่พาน้องรวย จะสร้างฟาร์มหมูฟาร์มควาย ปลูกสวนกล้วยเลี้ยงปลาส่งขาย ได้มาได้ที่พี่กลับไปใต้ให้มาเหลือเอาเลยก็ผู้เดียว ลูกอย่างเดียวก็อุ่นเสียเสียกระดองแค่แค่กระดองน้ำผมเลยละตาว่าเอ๋ยอายเป็นคนเก่งเอ็ดนาสวนเก่งแท้แท้แท้คนคนก็ต่อเก่งกระดองเรื่องของของแท้เกิดมาเผาเก่งเอาที่ลงลืมรักเรายามกินเก่าเสียผ้ากินต้มไก่มากตัวใดกินโตกระด้างดอกเป็นยิงกินเยี่ยมแล้วเขาจะคอยลงกัน กินอิ่มแล้วเขาจะคอยลงกัน เราไปให้เธอหน้าละมนจะดีดอกนวลจะดีดอก
นี่ก็แล้วพิธีแล้วพี่น้องมีแต่ว่าเพิ่นสร้างสรรค์ละวงแต่ว่าที่มันเอาหลานมานำก็เลยว่าหลานโสก็เลยสิพาหลานเมือก็ยินดีกับบ่าวหนึ่งเนาะที่ว่าได้แต่งงานจัดพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอให้เป็นคู่สร้างคู่สมคู่ฮั่งคู่มีผัวฮั่งเมียมีผัวยิบเมียแสวการงานใดก็เจริญรุ่งเรืองไปเมื่อหน้าดีใจเนาะพี่น้องเวลาที่แบบเห็น <laughs> งานแต่งอ่าตอนนี้ก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องบ้านเพิ่นนี่ทิพย์เคยมาเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งหรือสองเราว่าเคยมาสองเทื่อแต่ทิพย์บ่จื่อคือสิแม่นเทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อนี่แหละอ่านี่เด้ปู่มานำนี่สำหรับกันสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายลาบ๊ายบาย
เอา
เอา